เอาละค่ะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไปจดจำจำนวนคำจำนวนวรรคนะคะ แล้วก็ จำนวนบาทในกลอนในแต่ละบทได้แล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของกลอนสี่ก็คือจะต้องมีคำสัมผัสหรือว่าคำคล้องจองนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ แต่ว่านักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะคะเราก็จะมาอธิบายซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกลอนหนึ่งวรรคจะมี4คำนะคะวรรคละ4คำ นักเรียนลองดูบทที่1ก่อนนะคะ คำสัมผัสก็คือคำที่ มีสระเสียงเดียวกันและตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะหวังว่าคุณจะจำได้เนาะเอาล่ะเรามาดูนะคะคำสัมผัส ของกลอนสี่นะคะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่1ต้องสัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2นะคะหรืออาจจะเป็นคำแรกก็ได้นะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ค่ะนี่ก็คือลักษณะของคำสัมผัสของกลอนสี่นะคะ นี่คือแค่1บทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็น2บทล่ะ นี่ค่ะ2บทนะคะเราก็ ยังคงยึดเกณฑ์เหมือนเดิมค่ะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะหรือในบางครั้งเราอาจจะอนุโลมเป็นคำที่1ก็ได้นะคะแต่ส่วนที่เพิ่มมานะคะอย่างที่คุณครูได้แจ้งไว้ว่า มีมากกว่า1บท เราจะต้องคำนึงถึงสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะซึ่งสัมผัสระหว่างบทอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นตัวเชื่อมกันนะคะอันนี้คือบทที่1อันนี้คือบทที่2นะคะสองตัวนี้จะทำการ เชื่อมสองบทนี้เข้าด้วยกันนะคะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่4ในบทแรกนะคะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไป ถ้ามีอีกก็เชื่อมกันต่อไป เรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะเรามาดูตัวอย่างกลอนสี่นะคะอย่างที่คุณครูบอกว่าในแต่ละวรรคนะคะจะมี4คำนะคะแล้วก็ จะมีคำสัมผัสเราดูว่าสัมผัสกันอย่างไรนะคะ กลอนสี่พื้นฐาน โบราณท่านสอน วางเป็นทางกลอนวอนให้จดจำ ฝึกแต่งกันดูเรียนรู้ถ้อยคำเขียนเป็นลำนำย้ำวางแนวทาง เอาละค่ะเรามาดูลักษณะของคำสัมผัสนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองและคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนั่นเองจำได้ใช่ไหมคะสังเกตค่ะเสียงสระอาเหมือนกัน ตัวสะกดนอนหนูและนอนเออยู่ในแม่กลเหมือนกันนะคะส่วนคำว่าสอนกับกรอนเสียงสระอเหมือนกันและตัวสะกดนอนหนูอยู่ในแม่กลค่ะ ไปดูบทที่สองนะคะ ฝึกแต่งกันดูเรียนรู้ถ้อยคำเขียนเป็นลำนำย้ำวางแนวทาง ดูตำแหน่งนะคะตำแหน่งเดิมเลยค่ะ คำสุดท้ายของวรรคแรกนะคะสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง และคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะเสียงสระอูเหมือนกันเสียงสระอำเหมือนกันนะคะ ส่วน ตัวที่เป็นสีม่วงตรงนี้ คืออะไรนะคะตรงนี้ก็คือเป็น คำสัมผัสเหมือนกันแต่ว่าเป็นสัมผัสที่ไม่บังคับนะคะนักเรียนจะสังเกตว่า กรอนเนี่ยกับวอเป็นเสียงสระอเหมือนกัน นะคะตัวสะกดแม่เดียวกัน นำกับย้ำออกเสียงสระอำเหมือนกันนะคะตรงนี้เป็นสัมผัส แต่ว่าไม่บังคับจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีจะทำให้กลอนบทนั้นมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคำสัมผัสอีกหนึ่งจุดที่จะลืมไม่ได้เลยอันนี้เป็นสัมผัสบังคับนะคะก็คือสัมผัสระหว่างบทค่ะเชื่อมสองบทเข้าด้วยกันนะคะ นี่คือบทที่หนึ่งอันนี้คือบทที่สองนะคะเราก็เอาสอง บทนี้มาเชื่อมต่อกันโดยการใช้คำสัมผัสค่ะสังเกตว่าคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ กับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทถัดไปนะคะ ออกเสียงสระอำเหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของฉันทลักษณ์ในกลอนสี่นะคะซึ่งเป็นเรียกว่าลักษณะบังคับ ที่ถ้านักเรียนจะแต่งกลอนสี่นักเรียนจะต้องทำให้ได้ตามเงื่อนไขทั้งหมดนะคะ เราไปทบทวนนะคะการอ่านแบ่งวรรคของกลอนสี่ค่ะในหนึ่งวรรคนะคะมีสี่คำดังนั้นเวลาเราแบ่งการอ่านเราจะอ่านทีละสองคำนะคะอย่างที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ กลอนสี่พื้นฐานโบราณท่านสอนวางเป็นทางกลอนวอนให้จดจำนะคะเวลาอ่านจะแบ่งทีละสองคำนะคะ
นักเรียนดูตัวอย่างไปแล้วนะคะ ดูคลิปไปแล้วนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 82 นะคะ ให้เรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 82 ให้เลือกคำให้ตรงกับรูปภาพง่ายๆนะคะ และหน้าที่ 83 ลูกนะเพิ่มเติมข้อที่ 1 นะคะให้นักเรียนเรียงลำดับคำประพันธ์ต่อไปนี้ให้ได้ใจความและคำตัดถูกต้องเดี๋ยวดูคลิปไปแล้วนักเรียนก็เอามาตัดมาให้มันตรงกับ มีคำต้องตัดตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มัน ตรงกับที่เขาบังคับไว้นะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเรียนจ๋าไว้เจอกันใหม่คราวหน้าอีกโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ